สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด มีที่ทำการณบริเวณที่ว่าการอำเภอเกษตรวิสัย หมู่ที่ หนึ่ง ถนนปัทมานนท์ ตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด โดยยึดหลักปรัชญาคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างมีคุณภาพ เพื่อผู้เรียนผู้รับบริการ เป็นคนใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง อัตลักษณ์ ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ สถานศึกษาพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย บริหารงานโดย นางสาวสุดารัตน์ จาภา ผู้อำนวยการ มีบุคลากรประกอบด้วย นางสาวอาภาพร มะลิซ้อน ข้าราชการครู นายกู้เกียรติ คุ้มเมือง ข้าราชการครู พนักงานราชการในตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน ยี่สิบ คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน สาม คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน หนึ่ง คน และบรรณารักษ์จ้างเหมาจำนวน หนึ่ง คน สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.ระดับอำเภอเกษตรวิสัยมุ่งหวังให้ประชาชนทุกช่วงวัย ทุกระดับการศึกษาทุกอาชีพ มีโอกาสเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ตามความถนัด ความสนใจ และบริบทของตนเอง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning อ่านได้ทุกที่ เข้าถึงได้ทุกคน สร้างพื้นที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกอย่างเป็นกระบวนการ พร้อมทั้งพัฒนารูปแบบส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย เช่น รถส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ บริการอีบุ๊ก และส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่าน อีกทั้งยังสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สร้างวิทยากรจากภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือปราชญ์ชาวบ้าน เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงไว้ สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ขับเคลื่อนในรูปแบบศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การสร้างงานสร้างอาชีพ เน้นการฝึกทักษะที่นำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ทันที เสริมสร้างทักษะชีวิต และทักษะอาชีพให้แก่ประชาชน เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และนำความรู้ไปประกอบอาชีพและสร้างรายได้ โดยดำเนินการจัดศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สร้างงานสร้างอาชีพดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง ทั้งหมด สิบสาม กลุ่ม สอง การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ทั้งหมด ห้าสิบสอง กลุ่ม สาม การศึกษา หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ จำนวน สิบห้า ชั่วโมง จำนวน สาม กลุ่ม เป้าหมายการดำเนินการ สี่ร้อยห้าสิบห้า คน ดำเนินการได้ สี่ร้อยห้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง จึงไม่เพียงแต่เป็นการเพิ่มพูนความรู้ แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างความมั่นคงในชีวิต และลดความเหลื่อมล้ำด้านโอกาสทางเศรษฐกิจในระดับรากหญ้า สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีนักศึกษาในปีการศึกษาภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน แยกเป็นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าร้อยห้าสิบแปด คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน แปดร้อยสี่สิบแปด คน มีผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป สี่ ภาคเรียน แยกเป็นระดับประถมจำนวน ยี่สิบสี่ คน จบการศึกษา สิบสอง คน คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน จบระดับการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อย คน คิดเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน จบการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน คิดเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมทั้ง สาม ระดับจำนวน สามร้อยหกสิบแปด คน จบการศึกษาจำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คน คิดเป็น หกสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต จำนวนผู้มีสิทธิ์สอบ สามร้อยสี่สิบเอ็ด คน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบ สองร้อยสามสิบสอง คน คิดเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สถิติการเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนสั่งกระดาษคำตอบ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า แผ่น จำนวนส่งกระดาษคำตอบ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ แผ่น คิดเป็น แปดสิบสองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ การดำเนินงานจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ในการจัดการเรียนการสอนให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย สร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ เรียนทุกที่ รู้ทุกเวลา Anywhere Anytime นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งออนไลน์ ออนไซต์ และออนแอร์ อาทิ ห้องเรียนออนไลน์ เพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน ทั้งในด้านเวลา ความสามารถ และบริบทของพื้นที่ แนวโน้มและทิศทางการพัฒนาต่อไป เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย มีแนวทางพัฒนาเพิ่มเติมคือ การใช้เทคโนโลยี เอ ไอ และ Learning Analytics เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมผู้เรียน และออกแบบเนื้อหาให้เหมาะสม ตัวอย่างผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรม จากการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน มีกรณีศึกษาที่โดดเด่นคือกลุ่มสานตะกร้าจากเส้นหวายเทียม ซึ่งจุดเริ่มต้นการเข้าอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยมีวิทยากรท้องถิ่นเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ หลังจากจบกิจกรรม สมาชิกกลุ่มสามารถพัฒนาทักษะได้อย่างต่อเนื่อง จนมีศักยภาพเพียงพอในการเป็นวิทยากรถ่ายทอดต่อๆให้กับชุมชนในพื้นที่ และเกิดเป็นเครือข่ายการเรียนรู้ที่ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ นับเป็นตัวอย่างที่สะท้อนว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตสามารถเปลี่ยนผู้เรียนให้กลายเป็นผู้ให้ และเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในระดับชุมชนอย่างแท้จริง จากที่ได้รายงานผลการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งในด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้ตลอดชีวิต จะเห็นได้ว่า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ได้ขับเคลื่อนภารกิจอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุม และสอดคล้องกับนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รวมถึงแนวทางของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ที่ได้มุ่งเน้นให้ทุกคน ทุกวัย มีโอกาสเรียนรู้พัฒนาตน และยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่ และเครือข่ายผู้ปฏิบัติงานเท่านั้น หากแต่ยังแสดงถึงพลังของประชาชนในพื้นที่ที่ให้ความร่วมมือ และเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน และขอยืนยันว่าจะเดินหน้าพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การเรียนรู้เป็นสิทธิที่เข้าถึงได้ของทุกคน อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ